ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ดิฉันอุบาสิการินอุราพุ่มมณีนะคะ ก็มาอยู่บ้านลาดได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วค่ะ ตอนน้ำท่วมใหญ่ปี 62 ก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ เพราะว่าโควิด <laughs> ก็ไม่อยากเอา เชื้อโรคมาติดคนแก่ที่นี่ก็เลยไม่ต้องไปไหนเลยดีที่สุด
พี่อุบาสิกาทำงานอะไรครับ
เป็นเกษตรกรเต็มตัวเพราะปกติแล้วก็ได้ลงบ้างอยู่ปฐมอโศกก็คือทำนา แต่เรื่องสวนไม่เคยได้ทำแต่ที่นี่จะเน้นสวนเป็นหลัก ทำนาก็ได้ทำได้ดำนาได้อะไรก็ได้บ้างแต่สวนนี้จะทำกันทุกวัน เพราะว่าพื้นที่เราเยอะ
90 ปีพ่อครูตั้งใจปฏิบัติบูชาพ่อครูเข้มๆอย่างไรครับ
ตั้งใจก็คือปฏิบัติศีลแปด แล้วก็ สิ่งที่ตั้งใจเพิ่มมากกว่าปกติก็คือ จะทำการเกษตรให้แบบว่าให้เป็นเรื่อง ประจำชีวิตให้เป็นเรื่องเข้มข้นเพราะว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกแล้วก็ คนฉลาดสร้างอาหารคนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธเหมือนที่พ่อครูให้สโลกทำไว้ค่ะ
สมมุติพ่อครูนั่งดูอยู่พี่อุบาสิกาอยากพูดอะไรครับ
ก็ พ่อครู ขณะนี้สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพ่อครูแก่แล้วก็อยากจะอาราธนาพ่อครู100 ปีเป็นอย่างน้อยค่ะ <laughs> ถ้าเกิน100ก็ดีก็ต่อวีซ่าใหม่ค่ะขอ101ก่อนนะคะ กราบ นิมนต์อาราธนาพ่อครูอยู่ต่อค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ